สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศช่วงบ่าย ทีมงานเขาไปใส่เหมือน ยายหวานคือถือกระเป๋าจ่อที่ไปใส่น่ะ
ไปใส่ไพ่ไปซื้อ
พายซื่อๆน่ะ โอ้ ทีมงานหลังบ้านเขาไปใส่นี่ ทีมงานหลังบ้าน ยายจะกินข้าวหรอบ่
บ่นี่กำลังสิกิน
เอาย่าไปใส่
เดี๋ยวมันยังไปใส่หูบอกกับยายอยู่
ไปไปนอนได้น่ะ อืม โอ้ยผักกระถินกินกับแจวซะเนาะ ผักกระถิน แปลนละพี่น้องแปลนละ พอยวัดไปหาปลาได้บ่ แม่ ตกน้ำตายแล้วบ่
ตอนนี้ว่าเราบ่มาง่ายดอก หากินน้ำพยาบาลบ่ได้พยาบาลบ่มาง่าย
บ่ได้กินน้ำเราดอก
พยาบาลเราเป็นคนแบบ ไปแล้วลงน้ำก็บ่มาง่ายเด้
พรุ่งนี้กลับอุบลเช้า
นายว่าจะไม่ไป
ไปเพราะว่า ไปธุระ เอื่อยครับ เอื่อยเฮ็ดหยังครับอืม อันนี้ออมไก่ครับพี่น้องครับ
ไก่
มึงตามไปเพื่อนตามหงบอก
ตำหู
อู้กูจะไปเก็บผักกระถินก่อน ผักกระถินมาสองผักกระถินบานเนาะ
นี่
นี่นี่คือมะนาวนะครับแบบว่าถ้าแบบว่าด่วนๆก็ยื้อยื้อเมื่อออกเลยแบบอีหนากเลย
ตำหูขึ้นหาหมกหูกันมื้อนี้
ตัดตัดตัวนี้ออกคือจังแจงดีเนาะเนาะตัดตัวนี้ออกแจงดีไหม
แล้วเราไม่หมดยังยังลูกเนาะ
บริษัทงูเขียวเกี่ยวหัว
เฮ้ยพระเกษตรอยู่ห่างกลางนี่อยู่มือกินได้ที่สุดเลย
ข้างใด
นี่
ผักกระเฉดเหรอ ยอดกระถิน โอ้ นี่แต่ยอดกระถินใหญ่ โอ้บ่มีดอก ผักกระถินมีบ่นี่ เบ็ดบ่มีเนาะ เบ็ดหาพระกฐินนะเบ็ด ยอดกฐินได้ซ้ำนี่ พรุ่งนี้จะกลับอุบลเช้านะครับเพราะว่า ช่างให้ไปเลือก สีกระบงกระเบื้องอะไรอะไรไปดู โอ้ กระถินใหญ่มันบ่แสบนะ ไปกินข้าวร่วมกันพี่น้อง เห็นพักอีเลิศแล้วอยากอ้อมเขียดอ้อมยังภาษาเนาะ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันครับ
อยู่ดีไม่แห้งเฮากินอ่ะ
พี่น้องเชิญมากอกแล้วบัด ขอบคุณเพื่อนบูดนะครับที่เราไม่ทิ้งกันนะครับ
เอาจานกับช้อนเฮาอยู่ไสแม่โบด
แล้วก็มันมา
อ๋อ
อืม ตำหงมันแซ่บๆอ่ะ เดี๋ยว
เอากินมากแล้วไม่กิน
อืมเนาะ
เอาหน่อไม้ไหมเฮาเฮ้ย เพิ่นกุ้งกูกับแกเพื่อนมึงเฮ็ด ซื้อบูดอยู่สะอาดอยู่เด้อ
เอาเฮ็ดก่อนเป็น
มามากิน
กินห้ากิน
กินกิน
ไอ้เนี้ยบ่มาเลยวะ
อืม
บ่มาดอกมันบ่กินแม่ทวนมาแล้วมันเห็นแม่เฮ็ดอยู่
เบื่อแล้วก็
มันว่ามันบ่อยาก
เขาเขาจะไปแต่
อยากใหญ่
ลาหิวข้าวบ่บ่มันวาจั่งซี้แหม
เขาเขาจะไปแต่ไหน
เออ
อ๋อผมนึกว่าเราไปโดนละ
เอามาเด้ออืมเอา
<laughs>
เอากินเฮาย่าตังตำบักหุ่งบ่
อร่อยมาก เมื่อวานมันหวานเขาเขาเขาตำ
ย่า
เอาวางไว้นั่นละแม่
หวานหวาน
เอาหมดเด้
บ่หนูว่าเบเอาข้าวบ่
บอกว่ามีอยู่
จักแซ่บบ่แซ่บก็กินแล้วมีผู้เดียวเลยตำให้กิน
พักเอาไปแม่พัก
เป็นนอนรับตื่นหนึ่ง
เอาพักไป
กำลังนอนรับอุ้งอิงโทรมา
เพิ่นอยู่ไสเดี๋ยวนี้พ่อมี
ครับ
บ่สมแห้งหรอกย่าเมื่อวานมันกินบ่ได้เลย
หืม
เมื่อวานทั้งสมทั้งหวานเนาะ
นี่หรอ
ตำหุ่ง
อืม มันคือตำมันบานเท่าไหร่
เขาบอกยายฝานมือยายฝานบักหุ่งให้ข้อยแหน่ ข้อยบ่ส่วง
สวงได้นี่
อือ
อืม เวลาเป็นหงายยักโมง
หาโมงครึ่ง
หึ
เขาเลิกหาโมงครึ่ง
มา
อ๋อคือเหลือคำอ่ะ
เรียนพิเศษ
อ๋อ
มาจะไปนำคือคำเถอะเนาะ
แซ่บปะ
แซ่บ มึงหนังผม แล้วเริ่มตามเลยอร่อยเลย
อืมแซ่บไปเลย
อร่อย อร่อยเฮ้ย บ่ตายง่ายดอกเฮา แซ่บอยู่
หน่อไม้หวาน บงหวานปลูกติดมือทุกก่อน
อืม
ปอถูกอยู่บ้านบ่ครับ
อืม
อืม
ปีหน้าสนุกกิน หากินได้เผื่อนได้จะฝ่านี้เลย
<laughs>
ปานบ้านเฮาบ่มีหน่อไม้เลย
เอาบุกมันกลับบ้านเหรอ
เนาะกินจานเลยว่ะ เอาไปแปลบ่กินเฮาติได้
โอ้ยสวง
มันกูก็สวงเลยเฮ้ย สวง เผ็ด
มาเป็นออกมาหาแดกดัก
เอ้ยมากินน้ำมันตูเหรอ
อืมบ่มาเนาะ
ปอมแปมก็สิมากินน้ำเฮา
ฝนตกอีกเนาะ
อืมแซ่บเฮ็ดใหม่ๆ เฮ็ดใหม่เบิดเลย
ครับ
พุ่งก็แซ่บ ขึ้นไป
แซ่บอืม
ขึ้นแบบ
มันก็น่าแบบแซ่บ
ตำหงแซ่บ
ก็แบบบ้านๆนะ
สวงคนเดียว
ห่วงแต่ว่าข้อยก็เฮ็ดอิหยังให้มันก็กินดี
รอเขาตื่นไหม
เราไปนอนใส่ไป
หึ
เราไปนอนเราคือจะมาใส่
ห้องของ
กำลังสิพิมพ์หามันก็เห็นรถ ว่ามันไปเที่ยวของเขา
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ